เอาหันมาดีๆ
ทำยังไงเมื่อกี้ทำยังไงทำปากยังไงให้ปากดูสิ
หันมา เบะ
เฮ้ยปากหมี
นอนกับแอนใช่ไหม ปะงั้นอ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมยัง แอนเอาผ้าไปนะ ยาวพร้อมยัง เอาผ้าไปนะ
ไม่เอา
เอาไปนอนด้วยอ่ะ
ตาเหม็นนั่น
เกียวโกหกแอน
เกียวนอนกับใครครับ
เด็กกับแม่แอน
เก๋
เหรอ
นอนด้วยกันนะลูกน้อง อืมโอเค
เดี๋ยวรู้ฟังนะฟังนะ
โอเคนะห้ามโกหกแอนนะ
ยัง
อาสัญญา อ่ะแอนเอาผ้าไปไว้ให้ เอา อะไรเนี่ย ก็ถ้าไปนอนแอนก็ต้องเตรียมผ้าเตรียมของ
ไม่
เอาทำไมอ่ะ
แล้วก็ว่าแอน
ก็อยู่ไปอาบน้ำต่อ
แล้วก็แม่แอน
ไปแอนเครียดแล้วไปแอนไห้แล้วตามมานอนน้ำ
จริงนะ สัญญาเอาดีๆ สัญญาแบบนี้
ไอแพดไปด้วยมั้ย
โอเคก็ได้
อย่าไปทิ้งมันนะ
<laughs> เจ้าเล่ห์ได้เจ้าเนี่ยนะเจ้าคนว่าเป็นเสื้อเมีย อ่ะเต้นนี้ก่อน อีเกเบ้
อย่าทิ้งมัน
นั่นไง
อะไร เนี่ย
ครับ อ่ะเต้นก่อน เฮ้อ เออจะจะเออเออ อีเกเบ้ อ่ะจะจะจะ โอ้ยอ้าวสะบัดค่ะ เลิศ เอ๊ะจะจะอาทาไปแอนไงเออจะเออ ไหนไปแอนเต้นเมื่อคืนทำไง เออจะจะจะเออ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  นี่จะจะเออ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 
นาริตาและเอลดีค่ะ พวกนี้ก็มักเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเรือ
เมื่อเท่านั้น เออจะเออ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 
เอาพออย่างนี้ขึ้นมานอนกินนมมาเลย เสียครับ นอนกับใครครับ
น่ากลัว
ฮะ
น่ากลัว
อ๋อเหรอนอนกับแม่แอนเหรอโอเค จริงเหรอ ไม่นอนกับอีลุงเหรอ ฝันดีนะครับ ไปเตรียมตัวนอนกับแอนนะ นอนกับแอนเหรอ
ไปอาบน้ำรอนะรอเอ็นก่อนนะไปอาบน้ำ
โอเคเดี๋ยว
มาเจ้าลูกเจ้า
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เราก็ทำทานแล้วบัด
ทำไมยิ้มอย่างนั้นน่ะ นี่ว่าได้ค้นของเดือดๆบอก
อย่าให้ลงมาหาป่าเด้อ
ฟิก
ต้องนอนกับแอนโอเคไหม
ฟิก
ปูให้แล้วนะ
ฟิก
โอเคไหม
ฟิก
มาจับมือก่อน
ไม่เอา
บ๊ายบายแอนบ๊ายบายแอน บอกแอนฝันดีนะ
อย่า
บ๊ายบายแอนแล้วบ๊ายบายแอนแล้ว
เอาสัญญากันเมื่อกี้ไง ไปไปนอน
อืม
เอาเจ้าก็เป็นแท็กซี่คอยปูล่ะ ตกลงนอนไหน
แบะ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 เอาเอาเลย
โอเคอย่าหลอกแอนนะ ถ้าหลอกแอนแอนกลับรังสิตเลยนะ ห้ามหลอกแอนแอนไปอาบน้ำเลย
อืม
โอเคแล้วจะมารับหลานนะ